เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนดูมั่นใจในเรื่องความรักแบบธรรมชาติ ความลับไม่ใช่อย่างที่คิด ถ้าบอกว่าความมั่นใจเริ่มต้นจากความจริงง่าย ๆ คือรักตัวเองก่อน จะเป็นอย่างไร เคล็ดลับแรก ค้นหาว่าคุณเป็นใคร ลองสิ่งใหม่ ๆ เรียนรู้ทักษะ ค้นหาสิ่งที่หลงใหล เคล็ดลับที่ 2 ดูแลร่างกายและจิตใจ เมื่อรู้สึกดี คุณจะเปล่งประกายความมั่นใจ เคล็ดลับที่ 3 สร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย มิตรภาพแท้จะสอนให้รู้จักรักและถูกรัก เคล็ดลับที่ 4 เผชิญหน้ากับความกลัว ทุกความท้าทายที่เอาชนะได้ทำให้แข็งแกร่งและมั่นใจขึ้น ตอนนี้เห็นความมหัศจรรย์แล้ว ความมั่นใจแท้จริงมาจากภายใน เมื่อรักตัวเอง คนอื่นจะถูกดึงดูดมาโดยธรรมชาติ จำไว้ ความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดเกิดขึ้นเมื่อคุณสมบูรณ์ในตัวเองแล้ว มั่นใจในตัวตน แล้วความรักจะมาหาคุณเอง